สนับสนุนโดย ผิวสวยดูใสใช้เรยา ยาสีฟันเทพไทยเซนซิทีฟรู้สึกช่วยลดการเสียวฟัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งครับตีห้าสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าครับ
และเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญกับ Headline News ค่ะ ชายวัย ห้าสิบ คลุ้มคลั่ง บุกบ้านทำร้ายหญิงวัย เจ็ดสิบแปด ใช้หนังสติ๊กยิงหัว ผู้บาดเจ็บตกใจวิ่งหนีขอความช่วยเหลือ แต่ผู้ก่อเหตุวิ่งไล่ตาม ขึ้นคร่อมร่าง เอาหนังสติ๊กจ่อยิงซ้ำหลายครั้ง ชกหน้า เอาไม้ทุบหัวจนเลือดอาบกะโหลกร้าว อ้างผู้บาดเจ็บทำคุณไสยใส่ จนบ้านแตกสาแหรกขาดเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม แต่ยังไม่ถูกจับดำเนินคดี ชาวบ้านหวั่นอาจเกิดเหตุซ้ำรอยอีก เพราะด่ากราดหาเรื่องไปทั่ว หลานชายผู้บาดเจ็บเผย หลังก่อเหตุตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำ แต่ยังไม่ดำเนินคดี เพราะต้องรอใบตรวจร่างกายจากแพทย์ ทำชาวบ้านอยู่อย่างหวาดผวา เพื่อนบ้านอีกรายเผย ผู้ก่อเหตุเคยผ่าตัดสมอง ไม่รู้เป็นต้นเหตุทำให้เกิดอาการหลอนหรือไม่ วอนตำรวจเร่งจับกุมตัวด้านตำรวจระบุเชิญตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำแล้ว รอเพียงใบตรวจร่างกายผู้เสียหายเพื่อออกหมายจับดำเนินคดี ส่วนป่วยจิตเวชหรือไม่รอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ผู้กำกับการสภ.พรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเผย ตั้งทีมกฎหมายเตรียมถอดคลิปเอาผิด ทีมงานเพจดังไลฟ์สดกดดันดาบตำรวจจนเส้นเลือดในสมองแตกขณะปฏิบัติหน้าที่ ผู้บังคับบัญชาสั่งเยียวยาดาบตำรวจเต็มที่ล่าสุดส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจ อาการทรงตัว แขนขาซีกขวาอ่อนแรง มีอาการเกี่ยวกับความจำ แจ้งประเด็นเจ้าหน้าที่ตั้งกล้องตรวจจับความเร็ว นอกจากป้องปรามการขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดแล้ว ยังดูแลคดีอื่นๆ เช่น สกัดจับรถคนร้ายจากพื้นที่อื่น ดักจับขบวนการขนยาเสพติด แก๊งลักรถ หรือแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ที่ผ่านมามีผลปฏิบัติงานชัดเจนส่วนชุดเครื่องแบบก็ถูกต้อง หากสงสัยการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ก็มีระบบติดตามตรวจสอบการทำงานอยู่แล้ว ไม่อยากให้ไลฟ์สดกดดัน จนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ด้านภรรยาดาบตำรวจเผย สามีน่าจะมีโรคความดันสูงแต่ไม่เคยตรวจ เมื่อถูกกดดันอาการจึงกำเริบ หลวงพี่เมาป่วนถอดอังสะลวนลามนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติที่สถานีขนส่งในจังหวัดเชียงรายก่อนนั่งรถทัวร์ไปก่อเหตุต่อที่จังหวัดลำปางพนักงานขายตั๋วเผยเห็นพระนั่งดื่มเหล้าขาวตลอดทางแถมลวนลามหญิงสาวบนรถทัวร์ผู้โดยสารสาวไม่กล้าโวยวายกลัวถูกทำร้ายพอถึงสถานีขนส่งลำปางก็โวยวายหิวข้าวเดินไปซื้อลูกชิ้นทำตัวรุ่มร่ามไม่สำรวมเรี่ยไรขอเงินชาวบ้านก่อนจะเปลี่ยนไปสวมชุดฆราวาสเอาผ้าจีวรพันคอนอนหลับบนม้านั่งในสถานีเจ้าหน้าที่ไปสอบถามอ้างจำไม่ได้ว่าทำอะไรบ้างเพราะดื่มเหล้าขาวไปหนึ่งขวดยืนยันยังเป็นพระเพราะยังไม่ได้เอ่ยคำลาสิกขาถ้ามีผู้เสียหายก็อยากขอโทษเพราะเมาไม่ได้สติเผยอยากกลับไปหาพระอุปัชฌาย์ที่สุโขทัยให้ท่านพิจารณาตัดสินความผิดแต่ไม่มีเงินไม่มีรถทัวร์คันไหนยอมให้ขึ้นรถเพราะกลัวก่อเหตุซ้ำสุดท้ายเจ้าหน้าที่พม.พาไปส่งสถานีรถไฟให้เดินทางกลับสุโขทัย ตำรวจไซเบอร์บุกจับหนุ่มหุ้นส่วนเครือข่ายเว็บพนันรายใหญ่พบยอดเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า ห้าร้อย ล้านบาทต่อปีพบความเชื่อมโยงจากบัญชีม้าแอดมินและผู้ร่วมขบวนการพบเส้นเงินโอนรายได้จากเว็บพนันเข้าบัญชีผู้ต้องหา สอง ล้านบาทต่อเดือน ยี่สิบสี่ ล้านบาทต่อปียึดทรัพย์สินเป็นรถหรูเครื่องประดับเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนมกว่า ห้าสิบ รายการแถมในบ้านยังเจอห้องจัดปาร์ตี้โต๊ะอุปกรณ์เล่นพนันชิปแลกเงินสารภาพรับผลประโยชน์จากเว็บพนันเอามาซื้อสินค้าแบรนด์เนมที่ชอบเอาเงินไปเติมเกมออนไลน์เกือบ สิบ ล้านเผยทริคให้พนักงานปั่นสล็อตแข่งในเวลาเดียวกันกับลูกค้าเพื่อลดโอกาสการถูกรางวัลให้แทบเป็นไปไม่ได้ตำรวจจึงแจ้งข้อหาหนักสมคบร่วมกันฟอกเงินจัดให้มีการเล่นพนันและโฆษณาชักชวนให้เล่นพนันพร้อมขยายผลจับผู้ร่วมขบวนการเพิ่ม พัฒนาพร้อมพัฒน์ผู้บริหารวอเตอร์เกตพาวิลเลียนลูกชายอดีตรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์ตั้งโต๊ะแถลงแจงปมประกันสังคมซื้อตึกสกายนายไล่ไทม์ไลน์ยิบปี หกสิบ ซื้อตึกร้างสภาพเก่าทรุดโทรมไล่ซื้อห้องชุดมาจากหลายเจ้าของระหว่างถือครองมีแผนปรับปรุงเป็นอาคารสำนักงานเพราะ location ดีน่าลงทุนก่อนขายให้บริษัท เอ จี อาร์ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง บริษัทกองทุน พี อี Fund ในต่างประเทศแล้วโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินห้องชุดในอาคารทั้งหมดราคาประมาณ สองพัน ล้านบาทเมื่อปี หกสิบสอง จากนั้นไม่ได้ติดต่อยุ่งเกี่ยวกันอีกทราบแค่ซื้อไปปรับปรุงอาคารงบรีโนเวทหลายพันล้านแต่ไม่ทราบว่าเปลี่ยนมือไปเป็นของใครบ้างย้ำไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตึกหลังนี้แล้วไม่รู้ว่าประกันสังคมมาซื้อไปไม่เคยรู้จักคนในประกันสังคมหรือกระทรวงแรงงานปัดแสดงความเห็นกรณีประกันสังคมซื้อตึกมูลค่า เจ็ดพัน ล้านคุ้มหรือไม่ ด้านอดีตรัฐมนตรีสันติระบุไม่ฟ้องกลับปมถูกพาดพิงชี้เป็นเรื่องดิสเครดิตทางการเมืองยังไม่ได้ต่อสายคุยกับทางรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นเพราะไม่มีความจำเป็นไม่มีดีลการเมืองอย่างที่เป็นข่าวลือมองราคาตึก เจ็ดพัน ล้านก็เหมาะสมเพราะอยู่ใจกลางเมืองและรีโนเวทใหม่เปรียบเหมือนคนใส่สร้อยทองเส้นละยี่สิบบาทใส่แล้วดูแพงขึ้น ธนาคารแห่งประเทศไทยผ่อนคลายเกณฑ์กำกับสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือ แอล ที วี ปลดล็อกให้กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อบ้านทุกระดับราคาทั้งบ้านราคาต่ำกว่า สิบ ล้านบาทตั้งแต่สัญญากู้หลังที่สองและบ้านราคาตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไปตั้งแต่สัญญากู้ครั้งที่หนึ่งโดยเป็นการผ่อนคลายเกณฑ์ แอล ที วี ชั่วคราวสำหรับสัญญาเงินกู้ที่ทำสัญญาตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายนรวม หนึ่ง ปีเต็มคาดมาตรการนี้จะช่วยประคองภาคอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจที่เกี่ยวข้องบรรเทาปัญหาบ้านและคอนโดค้างสต็อกยันไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อเสถียรภาพระบบการเงินมากนักเพราะปัจจุบันสถาบันการเงินระวังการให้สินเชื่ออยู่แล้วด้านกระทรวงการคลังเตรียมคลอดมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ทั้งลดค่าธรรมเนียมการโอนลดค่าธรรมเนียมการจดจำนองคาดภายในหนึ่งเดือนนี้มีความชัดเจน ดิวอริสราส่งทนายพบตำรวจกองปราบแสดงความบริสุทธิ์ใจยันไม่ได้หนีออกนอกประเทศแต่ไปจัดการเรื่องลูกที่ไต้หวันไม่รู้ว่าถูกแจ้งความจะรีบกลับมาเคลียร์ให้เร็วที่สุดยันไม่มีเจตนาฉ้อโกงจะชดใช้หนี้สินและคืนของที่ยืมมาทั้งหมดเตรียมพูดคุยสามฝ่ายเพื่อแก้ปัญหาด้านทีมทนายของมาดามเมเผยขณะนี้แจ้งความคดียักยอกทรัพย์หากมีหลักฐานเพิ่มอาจถึงคดีฉ้อโกงพร้อมเปิดทางให้ไกล่เกลี่ยหากได้ของคืนครบทุกชิ้นอาจถอนแจ้งความ ด้านรัฐมนตรีพอพานเรียงหน้าปฏิเสธไม่ได้ครอบครองสร้อยมรกต ยี่สิบหก ล้านยันไม่รู้จักไม่เกี่ยวข้องกับคนเป็นข่าวหากครอบครองสร้อยจริงต้องแจ้งทรัพย์สินกับปปช. เซอร์ไพรส์รายการโหนกระแสโชว์สร้อยมรกต ยี่สิบหก ล้านของมาดามเมตามกลับมาได้แล้วคนรับจำนำเป็นผู้หญิงไม่ใช่รัฐมนตรีบอกดิวอ้างเป็นสร้อยของตัวเองเลยยอมรับจำนำไว้ในราคา แปด ล้านด้านมาดามเมโพสต์น้ำตาจะไหลดีใจได้สร้อยคืนทนายเผยคนครอบครองนาฬิกาหรู สิบสาม ล้านนัดคืนวันนี้กระเป๋าหรูติดต่อเตรียมส่งคืนเร็วๆนี้ส่วนซุงสตาร์วินเผยได้เงินคืนหมดแล้วไม่ติดใจล่าสุดเพจดังเปิดประเด็นอีกดิวเจอหมายศาลคดีเบี้ยวเงินเก้าล้านค้างค่าเช่าคอนโดหรูกลางกรุงเจ้าของห้องตัวจริงเป็นคนจีนค่าเช่าเดือนละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท
คุณผู้ชมครับเรื่องเล่าการเมืองนะครับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีนะฮะเพราะว่าการอภิปรายครั้งนี้จะยาวถึงสองวันสองคืนก็ถามนายกว่าไหวหรือเปล่า
ค่ะ
นายกบอกว่าก็เดี๋ยวต้องเตรียมเครื่องดื่มชูกำลังนะครับส่วนเรื่องการดีลแลกประเทศนายกยืนยันหนักแน่นว่าไม่มีครับ โดยทางผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะใช้เวลาสองวันสองคืนว่าไหวหรือไม่นะครับนายกกล่าวติดตลกบอกว่าเครื่องดื่มชูกำลังต้องเข้าก่อนจะยืนยันว่าไหว ส่วนวันแรกที่จะเป็นการอภิปรายลากยาวไปจนถึงตีห้าครึ่งนายกบอกว่าคงอยู่ไม่ถึงตีห้าครึ่งแน่นอนเพราะว่าต้องกลับไปนอนบ้างเพราะมีวันต่อไปด้วย เมื่อถามถึงกรณีที่ฝ่ายค้านระบุว่าเป็นการดีลแลกประเทศนั้นนายกย้ำด้วยเสียงหนักแน่นนะครับว่าไม่มีแล้วถามว่าจริงหรือไม่ได้อย่างไร ไม่มีอยู่แล้วใครเขาจะไปแลกประเทศแต่ก็ไม่เป็นไรสร้างธีมให้มีสีสันน่าติดตามเมื่อถามต่อว่าที่ฝ่ายค้านมองว่าเป็นการนำผลประโยชน์ของตระกูลชินวัตรมาแลกกับผลประโยชน์ของประเทศ นายกถามกลับทันทีนะครับว่าตระกูลชินวัตรได้อะไร และเมื่อผู้สื่อข่าวตอบไปว่าก็คือการกลับมาของคุณทักษิณชินวัตรนายกจึงตอบกลับมาว่าเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวตลอดไปทำอะไรก็ว่าแลกดิวดิวแลกมาทั้งหมดขอใช้เหตุผลด้วยอย่าใช้แต่อารมณ์ครับ
อะไรนะคะ
ดีลแลกมาประเทศคือจริงไหม
โอ้โห แล้วประเทศเราถูกแลกกับอะไรอะคะไม่มีนะจะถามว่าจริงได้จริงจริงไหมได้ยังไง ไม่มีอยู่แล้วใครใครเขาจะไปแลกประเทศไม่เป็นไรค่ะก็สร้างธีมให้มีสีสันไปจะน่าน่าติดตาม
เขาบอกว่าเอาผลประโยชน์ของตระกูลชินวัตรมาแลกกับผลประโยชน์
ตระกูลชินวัตรได้อะไรอะคะ ได้อะไรนะคะ แล้วคุณพ่อกลับมาอ๋อเป็นเรื่องเรื่องนี้เรื่องเดียวตลอดไปใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่แต่เรื่องเรื่องเดียวตลอดไปมันก็โอ้ทำอะไรก็ตามก็เป็นดีลแลกหมด ก็จริงๆต้องใช้เหตุผลด้วยนะคะอย่าใช้แต่อารมณ์นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวติดตามกันในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกนะคะขณะเดียวกันดินเนอร์ของพรรคร่วมรัฐบาลค่ะทางคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะก็บอกว่าการนัดดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่เป็นการซักซ้อมรับมือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะส่วนเรื่องเสียงโหวตเนี่ยยืนยันรอบที่ห้าสิบบอกเลยว่าภูมิใจไทยพร้อมสนับสนุนนายกรัฐมนตรีค่ะนี่นะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะก็พูดถึงเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจจากกรณีที่ฝ่ายค้านจับตาคะแนนโหวตพรรคภูมิใจไทยในการสนับสนุนนายกรัฐมนตรีค่ะก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยตอบมาห้าสิบครั้งแล้วยังไงก็สนับสนุนทั้งข้อมูลนำเสนอข้อเท็จจริงต่างๆและสนับสนุนเรื่องการไว้วางใจนายกรัฐมนตรีด้วยนักข่าวก็เลยถามไปถึงการนัดดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลในวันนี้ว่าจะเป็นการกำชับให้เสียงไม่แตกแถวหรือเปล่าเรื่องนี้คุณอนุทินบอกว่าคิดว่าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคทราบดีว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ นักข่าวก็ถามต่อบอกว่าจะเป็นการกำชับให้เสียงไม่แตกแถวหรือไม่ก็บอกว่าคิดว่าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคทราบดีค่ะ
ไม่ตอบแล้วตอบมาตั้งห้าสิบครั้งแล้วสนับสนุนนี่ครับว่าเป็นเป็นเป็นรัฐบาลด้วยกันนะครับสนับสนุนทั้งข้อมูลสนับสนุนทั้งข้อเท็จจริงต่างๆแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของ การ ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี
ดินเนอร์ร่วมกันตอนเย็นจะมีการพูดคุยซักซ้อมถึงการอภิปรายที่จะเกิดขึ้นด้วยไหมคะ
จริงๆก็พูดกันมาโดยตลอดแล้ว
จะเป็นการกำชับไม่ให้เสียงในพรรคร่วมแตกแถวด้วยใช่ไหมคะหรือว่า
ผมคิดว่า พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค ทราบดีว่า จะต้องทำอย่างไร
ส่วนการรับประทานอาหารค่ำของทางพรรคร่วมรัฐบาลในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการจัดนอกรอบนัดพิเศษค่ะจะมีเฉพาะหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้นนะคะนัดหมายกันก็คือ สิบแปดนาฬิกาที่โรงแรมโรสวูดกรุงเทพและมีรายงานว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นวงปิดค่ะคือไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปสังเกตการณ์เหมือนกับครั้งก่อนๆที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนะครับล่าสุดเนี่ยได้การตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะเตรียมการรับมือการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะครับโดยตั้งมาถึง สิบแปด คนบอกว่าจะเป็นทีมพิทักษ์ข้อบังคับไม่ใช่ทีมองครักษ์พิทักษ์นายกครับ ทางคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับแถลงข่าวเรื่องของการตั้งองครักษ์พิทักษ์นายกในศึกการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยบอกว่าครั้งนี้จะไม่มีการตั้งองครักษ์พิทักษ์นายกแต่จะเป็นทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมสภาซึ่งไม่ได้เกิดมาเพื่อประท้วงอะไรเพราะหากประท้วงอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลประชาชนก็จะตัดสินได้ดังนั้นจึงไม่ตั้งธงในการประท้วงอะไรที่เยอะแยะไปแต่เป็นการตั้งทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุม เมื่อถามว่าการออกมาตั้งองครักษ์เป็นการโชว์ผลงานให้กับนายใหญ่ดูหรือไม่ คุณอนุสรณ์บอกว่าไม่เข้าใจและก็ไม่แน่ใจว่านายใหญ่หมายถึงใคร
องครักษ์ไม่มีครับเพราะองครักษ์อยู่จังหวัดนครนายกครับทีมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อจะไปประท้วงอะไรนะครับแต่เราตั้งทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมถ้าท่านอภิปรายตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ทำงานด้วยพื้นฐานความเคารพซึ่งกันและกันไม่มีใครลุกประท้วงแน่นอนให้สบายใจว่าไม่มีชุดองครักษ์ไม่มีทีมคอยประท้วงครับถ้าท่านไม่ผิดข้อบังคับเนี่ยอภิปรายกันให้สบายๆอภิปรายยาวๆครับเพราะว่าทางรัฐบาลเองก็เห็นว่าเป็นเวทีในการแถลงผลงานและสื่อสารนโยบายของรัฐบาลด้วยเช่นกัน
สำหรับทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมมีทั้งหมด สิบแปด คนนะครับตัวอย่างก็อย่างเช่นคุณประยุทธ์สิริพานิชสสบัญชีรายชื่อนะครับมีคุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยและก็คนอื่นๆรวมทั้งหมดเนี่ยฮะสิบแปด คน
ค่ะขณะเดียวกันทางฝั่งฝ่ายค้านนะคะก็แสดงความมั่นใจค่ะว่าอภิปรายนายกรอบนี้เนี่ยรัฐบาลมีสั่นสะเทือนแน่ยืนยันจากท่านนี้นะคะสสรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวถึงเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้นะคะบอกว่าภาพรวมรอบนี้เนี่ยสะเทือนแน่นอนซึ่งไม่ได้พูดให้ดูน่าตื่นเต้นนะแต่ยืนยันว่าที่เห็นข้อมูลครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างมั่นใจ ว่ารอบนี้นายกแพทองธารเหนื่อยแน่ หลักฐานหลายๆอย่างค่อนข้างมัดตัว และมัดตัวชนิดที่นึกไม่ออกว่าคุณแพทองธารจะดิ้นหลุดได้อย่างไร ฉะนั้นบอกว่าสะเทือนรัฐบาลแน่ค่ะ ซึ่งสสรังสิมันต์โรมบอกด้วยว่าอาจสะเทือนกว่าตอนอภิปรายเรื่องตั๋วช้างด้วยซ้ำค่ะ ส่วนช่วงเวลาการอภิปรายที่เป็นโจทย์ยากของฝ่ายค้าน เพราะว่ามีช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนอาจจะไม่มีคนดูนั้น คุณรังสิมันต์ก็บอกว่ารู้อยู่แล้วว่ามีความพยายามที่จะทำให้ไปอภิปรายตอนดึก แต่ไม่กังวล เพราะว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นอภิปรายที่สำคัญ แล้วก็เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประชาชน การอภิปรายดึกจะไม่ได้ส่งผลกระทบมาก และวันนี้เนี่ยเครื่องมือสื่อสารหลายอย่างก็ไม่น่าห่วงแล้ว เชื่อว่าไม่ว่าดึกแค่ไหนก็จะอยู่ในการรับรู้ของประชาชนค่ะ
ผมยืนยัน ว่ารอบนี้เนี่ยสะเทือนแน่นอน คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับคุณแพทองธารเนี่ยเหนื่อยแน่นอน เพราะว่าหลักฐานหลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างมัดตัวนะครับแล้วมันมัดตัวชนิดที่ว่าผมนึกไม่ออกว่าคุณอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารเนี่ยจะดิ้นหลุดได้ยังไง อาจจะสะเทือนกว่าด้วยซ้ำไป มันมีความพยายามที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับไปอภิปรายตอนดึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแทนเอ่อมันก็คงจะไม่ได้ส่งผลกระทบมาก ขณะเดียวกันเนี่ยในโลกวันนี้ผมคิดว่าเครื่องมือสื่อสารหลายๆอย่างเนี่ยมันก็มันก็ไม่น่าจะน่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกครับ